สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่สวทันโลกนะคะ
หรือมันก็อาจจะเลียนแบบ ของจริงพี่อ๋อเพราะว่า คนทำคน
Gold Rush ก็ทำให้ให้เกิดสภาวะ
คนทำเหมืองก็ทำให้สภาพแวดล้อมพังเหมือนกันเหมือนกัน
ถูกถูกถูกก็ถึงบอกไง
การที่มันเข้ารหัสถอดรหัสเยอะ มันก็ทำให้มันต้องใช้การคำนวณเยอะ การคำนวณเยอะในระบบในแบบคอมพิวเตอร์เนี่ย มันคือการสร้างความร้อน
เชี่ยต้องเปิดแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยมึง
ซึ่ง
ซึ่งวิธีแก้เขาก็จะมีพระเอกตัวใหม่เข้ามา ซึ่งพระเอกตัวใหม่ชื่อว่า
อืม อืม
Ethereum
Ethereum
สองจุดศูนย์
อืมใช่
เขาก็เป็น process ตัวใหม่ที่เขาคิดทำให้ขุดน้อยกว่าเดิม ลดขยะน้อยกว่าเดิม ใช้พลังงานน้อยกว่าเดิมเท่าที่เป็นไปได้
อ่าฮะ
แล้วก็หาวิธีทำให้ความน่าเชื่อถือยังรักยังอยู่ได้อยู่
แล้วยัง ยังอยู่ได้อยู่ ไม่มีใคร
ก็คือถ้ามีเครื่องดึงก็สามารถขุดทั้ง Bitcoin และ Ethereum เพียงแต่คอมพิวเตอร์จะไหวไหมเท่านั้น
อย่าเรียกเป็นเครื่องเลยพี่อ๋อปกติคนที่เขาทำอ่ะเขาเรียกเป็นฟาร์ม
มันเป็นแลบแล้วมา มันมันมีฟาร์มใช่
ฟาร์ม
เออเขาเรียกเป็นฟาร์มก็คืออ้าว
คือม้ามี
จะลงทุนฟาร์มเนี้ย Ethereum ลงทุนฟาร์มเนี้ยขุด bitcoin อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะทีนี้ไปต่อที่เมื่อกี้น้องนนท์บอกที่ว่ามันจะทำให้เปียก
เรื่องของโลกร้อนถูกไหม อันนี้มันก็จะลงลึกไปสู่เรื่องของการใช้พลังงานอย่างที่พี่กิตกับนนท์พูดว่าทำไมเขาต้องอยู่หน้าเขื่อน
อ่า อืม
ทำไมเขาต้องใช้พลังงานความเย็นเพราะว่าคอมมันร้อนถูกไหม
ไปอยู่ที่เย็น
อ่า
ทีเนี้ยเมื่อคุณบูมในประเทศที่อากาศกูร้อนอยู่แล้วต้องเปิดอะไร
นรก แล้วเกิดไอ้ค่ะ
ๆก็ต้อง
ต้องเปิดแอร์
ใช่
ไม่งั้นเครื่องมันก็ร้อน
ก็ต้องกินไฟ
ใช่
เปิดแอร์ก็เป็นการใช้พลังงานกับค่าไฟถูกไหม
ค่าไฟตับแตก เออใช่
ที่
คุณหลายคนอาจจะพูดว่าการใช้พลังงานค่าไฟเนี่ยมันผลิตพลังงานเกินอยู่แล้วรัฐบาลซื้อพลังงานเกินฉะนั้นเราใช้ไปเถอะถูกไหม
เออ
มันก็ไม่ได้
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
มันก็ไม่ได้เกิดผล
มันคือค่าไฟที่กูต้องจ่าย
แต่การที่ Ethereum run เปล่าๆเนี่ยเอาตัว Ethereum run อย่างเดียวนะไม่รวมการขุดของคนอื่นนะแค่ตัวเซิร์ฟเวอร์ Ethereum ที่อยู่ที่รัสเซียหรืออะไรอย่างนี้นะ เขาก็ run เท่ากับประเทศหนึ่งประเทศละ
หมายถึงค่าไฟอะเหรอ
ใช้ไฟ
ใช้ไฟต่อวันนะเท่ากับหนึ่งประเทศ
ใช้พลังงาน ใช้พลังงาน
คุณอาจหลายคนอาจจะ defend ว่างั้นคุณต้องใช้พลังงานสะอาดถูกไหม
อืม
แต่พลังงานสะอาดเองเราก็ลืมคิดพอเทสลาเองก็เจอ แบตเตอรี่ แผงโซลาร์เซลล์ทุกอย่างเมื่อเสื่อมสภาพกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์หมด
แม่งก็กลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ใช่ จะไปไว้ไหนอะ
นั่นแหละประเด็นของเราตอนเนี้ย
แล้วไม่ย่อยสลายด้วยเหี้ย
คือประเด็นของคนหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่เขาเป็นคนทางด้าน
เฮ้อ
ทางด้านนี้นะเขาก็ถามว่า ดี ตามหลักการแล้วดีมากถ้าเกิดรัฐบาลเลิกผลิตแบงค์ถ้ารัฐบาลแม่งปิดแบงค์ทิ้ง รัฐบาลหยุดทุกอย่างที่เกี่ยวกับ currency ของตัวเองทั้งโลกพร้อมกัน แล้วใช้แค่เนี่ยระบบคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันจะลดการใช้พลังงานเยอะมากแต่ตอนเนี้ยมึงทั้งทำแบงค์มึงทั้งมีแบงค์มึงทั้งมีคริปโตมึงทั้งมีฟาร์มมันกลายเป็นว่าการใช้พลังงานมันมากขึ้นทวีคูณ
ปวดตับ
เป็นเรื่องสิ่งที่เขาเรียก เอ็น เอฟ ที เอ็น เอฟ ที เนี่ยย่อมาจาก non fungible token non fungible หมายถึงอะไรสิ่งที่ไม่สามารถสร้างขึ้นซ้ำสอง โทเค็นแปลว่าเหรียญ
ก็คือมีอันเดียวในโลก
มีอันเดียวในโลก
อืม
แต่มันไม่ได้กำหนดว่ามันจะต้องเป็นศิลปะเท่านั้นคือหลายคนน่ะเข้าใจผิดว่ามันคือศิลปะเท่านั้นแต่คุณสามารถขายวิดีโอได้ด้วย
อืม เป็นไงวะ
คือคืออันเนี้ยที่นนท์พูดถึงเรื่องนี้มาจริงๆแล้วถ้าเรานึกถึง bitcoin ที่เราพูดแต่แรกนะ
อืม
bitcoin เนี่ยมันมีกฎว่ามันจะมีทั้งหมดกี่ bitcoin ในโลกใช่ไหม
อ่าใช่แล้วมันก็จะไม่มีแล้ว
อืม
อันเนี้ยมันก็บอกว่าถ้างั้นเอางี้แล้วกัน
กูสร้างอันเนี้ยมีอันเดียวในโลก
แต่มีอันเดียวในโลกเลย
แต่มีอันเดียวในโลก
หรือหรือมีสิบอันในโลกก็ได้
อ่าแต่ก็จะขายในราคานี้นะ
หรือมี หรือมียี่สิบอันในโลกก็ได้
อืม
คือคือใช้หลักการเดียวกันกับไอ้บล็อกเชนที่ทำ bitcoin เนี่ยแต่
อ่า
อ่า
ของยิ่งแรคนยิ่งอยากได้
ว่า
อ่า
ยิ่งแพงโอ
อ่า
ซึ่ง
เคกูเก็ต
ในในเบื้องต้นเนี่ยมันก็มีคนตีความว่าเอ้ยมันก็แค่ของเล่นคนรวยเพราะว่ามันก็เหมือนซื้อ art ซื้อซื้อสินค้าที่ที่ฟุ่มเฟือย
เออถูกถูกถูกก็จะมีแค่คนกลุ่มเดียวมีปัญญาซื้อ
อ่าแต่ประเด็นคือมันไม่ได้ขายได้แค่วิดีโอ art นะสิมันไม่ได้ขายได้แค่ art จริงๆนะสิ
เออ
มันขายชีวิตเราได้
เช่น
เช่นมันมีสตรีมเมอร์คนหนึ่ง ออกมาประกาศว่าเขาเนี่ย stream ตัวเองเนี่ย
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเวลาสิบปีแล้วเขาจะขายวิดีโอเนี่ยสิบปีของช่วงชีวิตเขาอะให้คุณ
แล้วกูจะเอาไปทำไม
ได้หลายอย่างนะมามาได้ทั้ง
อ่า
password ของเขามาได้ทุกอย่างเลยมาได้ชีวิตของคนคนหนึ่งอยู่ในมือนั้น
เข้าใจแต่ว่าชีวิตมึงไม่ได้ทำให้กูสนใจไงกูจะซื้อมึงทำไม
แต่มันมีคนซื้อไงเมื่อม้ามีคนซื้อชีวิตม้านั่นหมายความว่าม้าได้ identity ของอีกคนหนึ่งไปการแฮ็กข้อมูลเอาไปทำอะไรต้องต้องถามพี่กิตส่วนมากคือการสวม identity เราไปถูกปะ
แล้วถ้าสิบปีผ่านไปอีนี่ยังไม่ตายอ่ะ
หรือ
มันสวมได้ไง ทะเบียนรถยังสวมได้เลย
คือคือคือต้องบอกว่าต้องบอกว่าไอ้การขายแปลกๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกเยอะแต่ว่าแต่ว่าไอ้การขายแปลกๆแบบที่ว่านี้
ใช่
จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นบนบรรทัดฐานว่ามันมีเทคโนโลยีที่ทำให้มั่นใจว่าถ้ามันจะมีสิบชิ้นมันจะมีสิบชิ้นจริงๆในโลก
ใช่
ถ้ามันจะมีชิ้นเดียวจริงๆในโลกมันจะมีชิ้นเดียวจริงๆในโลกอ่า
มันจะมีชิ้นเดียวจริงๆในโลก ซึ่งคุณก็สามารถขายของพวกนี้ได้สมมุติมามีคลิปวิดีโอหมาที่มาชอบแล้วมาตั้งขายอย่างเงี้ยมาก็ขายได้เบสบนค่าเงินอีเทเรียมเหมือนกัน
อืม
อันนี้
แต่
อันนี้เป็นเป็นมันเป็นผมเรียกว่าสำหรับผมนะมันคือการประยุกต์
เหมือนรีลิงอย่างเงี้ยที่เขาทำกล้องวงจรปิดตัดสินใจจะขายข้อมูลลูกค้าตัวเอง ใน เอ็น เอฟ ที มันจะมีอะไรเกิดขึ้น
เฮียดิ คนที่ติดกล้องของยี่ห้อนี้ทั้งหมดทั่วโลก
เมื่อมันใกล้หมดอายุอ่ะมันจะมีคนซื้อต่อใช่ไหมพี่กิตตามหลักการคนที่ซื้อต่อ
อืม
storage ก็จะได้ข้อมูลใน storage และถ้ากูตัดสินใจในฐานะคนที่ซื้อต่อ storage นั้นเอาของที่อยู่ใน storage ไปขาย
อืม คือมันมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องรู้จักไว้ซึ่งเราจะไปเกี่ยวกับมันยังไง
อันเนี้ยส่วนเราจะไปเกี่ยวกับมันยังไงเนี่ยแล้วแต่ดวงแต่กรรมนนท์
เดี๋ยว
จริงๆต้องพูดอย่างนี้ว่ามาปาขอสรุปให้ดีกว่า
ใช้คำว่าแล้วแต่กรรมจริงๆนะ
ถ้าถามมานะ ขอสรุปอย่างนี้สำหรับสวทุกคนนะคะ ก็คือรู้ไว้เพื่อให้ตัวเองรู้เท่าทัน
อันนี้สำคัญเลย
อาจจะมองว่าณวันนี้ ไม่เกี่ยวกับกู กูไม่ได้ใช้ กูยังไม่เคยมีคริปโตเคอเรนซีเอาไว้ใช้ พี่อ๋อก็ต้องบอกแบบนี้ว่าบนโลกใบนี้เราต้องยอมรับว่าเหมือนสมัยก่อนนะคะ เราจะมีโทรศัพท์ คนที่จะมีโทรศัพท์ได้คือคนรวยเท่านั้น และเวลามีโทรศัพท์คือเท่ากระบอกน้ำ วัยรุ่นเริ่มใช้อย่างนี้ละ ในขณะที่กูยังอยู่โนเกียอยู่เลย อันนี้เราต้องยอมรับนะคะ มีสวหลายคนนะคะ ที่เกิดมาในชีวิตไม่เคยเข้าไลน์ ไม่ต้องเอาอื่นไกลนะคะ พี่อ๋อบอกได้เลยว่านะตอนนี้อย่างพวกพี่กิตหรือใครๆเนี่ย เวลานี้อยู่ดู ดู YouTube เอ่อ เพจ Talk Sense ของเราเนี่ย บอกได้เลยว่าคนส่วนใหญ่เข้าไปดู แต่ก็ไม่ subscribe ไม่เป็นสมาชิก อย่างพี่กิตเนี่ยไม่มี account to YouTube ทำไมกูต้องมี กูดูฟรี กูไม่จำเป็นต้องมี account
อือฮึ
มีกี่คนที่จะอยากมี account แล้วมีกี่คนที่จะยอมจ่าย extra เพื่อไม่ต้องดูโฆษณา
ไม่ดูโฆษณา
มันน้อยมากในรุ่นของเรานะ
ใช่
อืม
ในรุ่นผู้ใหญ่ แต่มันง่ายมากสำหรับเด็กพวกนี้ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่อ๋ออยากจะบอกก็คือ เราต้องยอมรับเลยว่าระยะเวลาช่วงชีวิตเรานี่แหละ ที่เราไม่เคยคิดมาก่อนด้วยซ้ำว่า สี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะ พี่กิตเรายังจำกันได้อยู่เลย สี่สิบ ปีที่แล้วตอนเราเป็นเด็ก ไอ้เหี้ยแล้วกูจำเบอร์โทรศัพท์ได้เป็นร้อยอ่ะ
ใช่
ปัจจุบันเนี้ยเบอร์หนึ่งกูจำไม่ได้ เบอร์ตัวเองกูยังจำไม่ได้เลยไอ้เหี้ย ดังนั้นเนี่ย พี่อ๋ออยากจะบอกเราว่าอย่าดูเบา การที่เราทำวิดีโอ สองสาม เทปนี้ออกมา เพราะเราต้องการให้คุณรู้เท่าทัน
คือ
และถ้าวันหนึ่งมันจะมาอยู่ตรงหน้า เราก็ต้องปรับตัวเองให้เข้าให้ได้
มันมีการคือพอมันเป็นสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันสามารถหลอกลวงกันได้เยอะ
ใช
ใช่
่
คุณคือคือต้องบอกว่าอะไรที่มันได้มาง่ายเกินไปอ่ะให้บอกเลย
คือ
ว่าคุณเสี่ยงที่คุณจะโดนหลอก
ชีวิตมาจะเจออย่างนี้
อืม
เนี่ยมีเหรียญคริปโตใหม่มานะ
อืม
ชื่อว่าเหรียญ N เนี่ยเหรียญ N ดีมากเลยลงทุนกับเราไหม
อืม
พี่อ๋อพูดอย่างนี้แล้วกันว่าช่วยกรุณาเรียนรู้เพื่อที่จะรู้เท่าทันและไม่โดนหลอก
แต่
อืม
ผมก็มีแต่นะ
อืม
อ่าแต่ว่าก็อย่าปิดใจกับเด็กที่เขาเป็นรุ่นใหม่
ใช
ถ้าเขาจะรู้แล้วเขาจะหาเงินกับสิ่งเหล่านี้ได้เพราะว่าเขาก็อาจจะรู้มากกว่าคุณจริง
่ อืมถูก
ใช่
ๆทำให้ดีที่สุดก็คือถ้าจะให้เขาเข้าไปเกี่ยวพันกับพวกนี้ก็หาทางจำกัดความเสียหาย
จริง
แต่อย่าหยุดเพราะว่า
โดยเฉพาะเงินในกระเป๋า <laughs> อ่ะถ้ามันเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าก็ตั้งงบประมาณขึ้นมาซะถ้าจะให้เขาลองเล่นดู
ใช่ ใช่แต่อย่าไปปิดนะเพราะว่าเพราะว่าเขาอะน่าจะเท่าทัน
ถูกเราอะไม่เท่าทัน
หรือเขาจะพลาดอะเดี๋ยวเขาก็จะเก่งขึ้น
ถูก
ใช่
แต่ถ้าเกิด เห็นว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ดี
เอา of hand
สำหรับเราอ่ะคืออย่าไปคิดว่ามันไม่ดีสำหรับเขาด้วยมันอาจจะไม่ดีเฉพาะกับเราอันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ยพี่อ๋ออยากจะให้สวเปิดใจนะคะ แล้วก็เรียนรู้เรียนรู้เพื่ออะไร เพื่อที่ตัวเองจะได้รู้เท่าทัน เพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่ในโลกอนาคตแล้วยังยืนมอง แล้วยังทำความเข้าใจได้ ไม่ใช่ไปบอกเขาว่ามึงฝันมึงไม่จริง มึงไม่ใช่ทั้งที่มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆในส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในนั้น เราก็เลยบอกว่ามันไม่จริงไม่ใช่ไม่เป็น
อืม
นะคะ อันนี้ไม่ถูกต้อง ดังนั้นอยากให้รับรู้ อยากให้เรียนรู้ อยากให้เข้าใจก่อนจะโดนโกง หรือก่อนจะโดนหลอก เพราะว่าให้พูดกันจริงเราหนีไม่พ้น
ใช่
สุดท้ายเราจะถูกบังคับให้ใช้
ใช่
เหมือนตอนนี้ที่จีนบังคับให้คนประเทศเขามีคอยเป็นของตัวเอง
ดิจิตอลหยวน
ซูน ต้องบอกว่าช้าหรือเร็ว คุณจะโดนบีบให้ใช้มัน
อันนี้ขอเตือนว่าส่วนใครที่คิดจะลงทุนหรือเข้าไปศึกษาเนี่ย ไม่ต้องทักมาหานนท์ขนาดนั้นก็ได้
อืม
กรุณาหาข้อมูลจากทางอื่นเพราะนนท์กับพี่กิตเองก็ไม่ได้ expert ร้อยเปอร์เซ็นต์เราแค่โดนมากับตัวเองในหลายๆเรื่อง
เราไม่เราไม่ expert เลย
เราไม่ expert เลย
แล้วเราแต่ว่าสิ่งที่เอาสิ่งอย่างสิ่งที่ผมทำอย่างเงี้ยผมอ่านมาเยอะแยะเลยนะแต่ผมพอผมไม่รู้ผมก็ไม่กล้าผมก็ไม่ลง
การเล่นก็ฝากไว้สำหรับสวทุกคนนะคะ เรียนรู้ไว้อย่าปิดตัวเอง พยายามทำความเข้าใจกับมันสักนิดรู้ว่ายากแต่ควรจะทำเพราะว่าเราจะต้องเป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นแน่นอนช้าหรือเร็วเท่านั้นนะคะ ก็ฝากไว้